อยู่ค่ะคุณผู้ชมที่บ้านก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะตอนแรกเขาบอกเขาควบคุมได้ control ได้แต่หลังๆไม่น่าจะได้ค่ะ
ครับ อืม
ปีนขึ้นไปข้างบนหลังจากที่เพิ่งด่าคนในบ้านคนที่บ้านก็เลยต้องแจ้งตำรวจเพราะว่าเขาเริ่มอาละวาดพังข้าวของต้องรีบเข้าไปคุมตัวลงมาจากหลังคาตำรวจเริ่มปฏิบัติการทันทีนะคะสภ.บางบัวทองเข้าพื้นที่มากลางดึกมาที่บ้านหลังนึงตามที่คนในบ้านแจ้งเหตุให้ช่วยไปจับหน่อยนายน้ำฟ้าอายุสี่สิบสองปี ตำรวจก็เลยเดินเข้าไปในบ้านค่ะเจ้าตัวไปแอบซ่อนอยู่ชั้นบนตำรวจเข้าไปในห้องไม่เจอนะคะ เลยตัดสินใจปีนขึ้นไปบนหลังคาเผื่อว่าเขาไปอยู่บนนั้นหรือไปแอบซ่อนตัวอยู่ แต่สุดท้ายเจอค่ะเจอนายน้ำฟ้าอยู่ในสภาพมึนเมาไม่สวมเสื้อผ้ากำลังอาละวาดโวยวายอยู่ปีนอยู่บนหลังคาจริงๆแล้วจะข้ามไปหลังคาบ้านคนอื่นด้วย ตำรวจเลยต้องเจรจาพอไม่เป็นผลเข้าชาร์จตัวฝ้าเฟอร์พังเลยค่ะ
ของเขาบังของเขาบัง นี่นี่นี่ลงมา ลงมาอยู่นี่เฮ้ยลงมา ลงมา ลงมาลงมากูยิง ลงเร็วเร็วครับผมครับผมลงมาเลยเนี่ย ลงมาลงมาเลยโดดลงมาตกเตียงเนี่ยกูยิงลง ลงมาโดดลงมาโอ้ยโอ้ยโดดลงมาลงมาโอ้ย โดดลงมาดิ ยิงเลยยิงเลย ไปเลย ไปเลย ไปลงยิงลงเลยให้ปีนไปห้องนู้น ลงเลยให้มันขึ้นหลังคาห้องนู้น เหนื่อยไหมข้างบนข้างบน ลงมา ลงมา ไม่เป็นไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวเอาน้ำให้กิน เอาน้ำเอาน้ำให้กินไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งลง นั่งโอ้ พอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เป็นไร
คุณผู้ชมครับพอจับได้ก็เลยเอาตัวมาพูดคุยสอบถามน้ำฟ้าบอกว่าก็สูบกัญชามาห้าปีแล้วปกติสูบแล้วมันก็เพลินๆแล้วก็ง่วงหลับไปแต่เมื่อคืน รู้สึกว่าเหมือนบ้านเราคนมันเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคนก็เยอะของก็เยอะจัดบ้านให้มันโล่งๆดีกว่า เพราะรู้สึกว่าเหมือนจะได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่สงสัยจะได้ไป
อื ม
ก็เลยเคลียร์บ้านไม่ได้หลอนพังข้าวพังของอะไรเลยจะเก็บบ้านให้มันเรียบร้อยไม่ได้จะพังบ้านเหตุการณ์มันก็ปกติเลยตำรวจนี่แหละเข้ามาพอเข้ามาแล้วตำรวจวุ่นวายเลยจากจะเคลียร์บ้านให้เรียบร้อยตำรวจทำบ้านพัง
อืม
ฟังจากน้ำฟ้าค่ะ
แล้วหลังคา
เราเสพเนื้อดูดเนื้อมานานยัง
ก็นานแล้วครับเกินกว่าห้าปี
ครับ
ครับผม
แล้วเวลาเราดูดเนื้อแล้วเรามีอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติก็จะ เอ่อฟินแล้วก็ คิดอะไรเพลินๆแล้วก็หลับไปครับ
แล้วเมื่อคืนมันเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมเราถึงทำลายข้าวของในบ้านครับ
มัน รู้สึกเหมือนว่า คนมันเยอะนะครับ ปกติว่าเราสูบแล้วก็ไม่มีใครมาวุ่นวายอะไรเราก็บินนอนอะไรเพลินๆ ครับผมอย่างว่าว่าเราจะเคลียร์
ครับแบบเราไหม
เออ ก็ฝากให้ดูแลตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพแล้วก็พยายามคุมสติตัวเองให้ได้ ครับอย่าให้เป็นแบบผมให้ผมเป็นตัวอย่างแล้วกัน ครับผมจะได้ว่าไม่ต้องเดือดร้อนข้างบ้านด้วยแล้วก็เจ้าที่ท่านด้วยเพราะว่า เอ่องานท่านก็หนักอยู่แล้วต้องมา แบบนี้เพราะคนคนเดียวอย่างเราอีก
ตำรวจก็คุมตัวเขานะคะใส่กุญแจมือแต่ดูสภาพห้องหน่อยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะเก็บกวาดบ้านเคลียร์บ้านให้มันเรียบร้อย
อืม อืม
แต่ตำรวจมาไงเลยวุ่นวายกว่าจะเก็บบ้านให้เรียบร้อยกลายเป็นบ้านพังฝ้าพังเลย
ไม่จริงอ่ะ อ๋อ โอ้ไม่จริงอ่ะ
โอ้จะดูจากสภาพแล้วก็เรียบร้อยยากอยู่นะคะ
คือ คือเมื่อกี้ชื่ออะไรนะน้ำฟ้าน้ำฟ้าพูดแบบนี้พี่สาวบอกพี่ปูบอกไม่จริง
น้ำฟ้า
คือกำลังนอนอยู่ในห้องเนี่ยได้ยินเสียงน้ำฟ้าน้องชายมันเอะอะโวยวายอยู่คนเดียวก็ตะโกนด่ามันไปนี่เสียงดังทำไมพ่อกำลังหลับอยู่เท่านั้นแหละคุณผู้ชมคืออยู่ๆตัวน้ำฟ้าน้องชายก็คลั่งขึ้นมาแล้วก็ด่ากราดหมดทุกคนเหมือนกับจำหน้าใครไม่ได้แล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยเพราะฉันโทรแจ้งตำรวจปั๊บมันก็ตามนี้เลย
ไม่เขาก็ไม่ได้เป็นบ่อยแต่ว่าเขาจะเป็นทุกครั้งตอนที่ดูดดูดไอเนี่ยที่บองบองอืมดูดกัญชา
กัญชา แล้วหลังนี้เราจะทำยังไงต่อครับกับน้องชาย
ก็ไม่รู้ว่าจะพามันไปโรงพยาบาลแต่มันก็คงไม่ไปหรอกมันไม่ไปดีๆหรอก ขนาดเมื่อคืนกว่าจะพาไปได้ สิบกับยี่สิบคนน่ะตำรวจ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ตอนที่จับตัวน้ำฟ้ากว่าจะคุมตัวได้ตอนแรกเขาไม่ฟังใครเลยนะคุณผู้ชม
อืม
นี่คือตอนที่คุมตัวได้ใหม่ๆอ่ะอาจจะโดนฝ้าข่วนด้วยอะไรด้วยเลยมีบาดแผลเกิดขึ้น แล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นไปถึงบ้านของเพื่อนบ้านนะคะเพราะด้วยความที่บ้านมันอยู่ใกล้ๆกันเนอะพอฝ้ามันมันพังมันอาจจะไปถึงตรงบ้านของเพื่อนบ้านกลายเป็นว่าพ่อของเขาต้องไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะไปจ่ายค่าเสียหายให้
อืม อืม
ส่วนขั้นตอนทางคดีเนี่ยพอคุยกันแล้วตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะปล่อยตัวกลับบ้านไปก่อนเพราะว่าคนแจ้งเหตุก็เป็นพี่สาวเดี๋ยวให้ครอบครัวจัดการกันเองก่อนที่บ้านบอกว่าจริงๆอาการเขาหนักมากขึ้นมากขึ้นนะ
ครับ อืม อืม
เวลาจะพาไปหาหมอก็ก็ดีขึ้นแป๊บหนึ่งพอปล่อยกลับมาบ้านก็อาการเหมือนเดิมอีกแรกๆก็ยังแค่ด่าคนในบ้านแต่วันนี้เริ่มหนักเริ่มพังข้าวพังของแต่ข้อมูลไม่ตรงกันนะคะพี่สาวบอกว่าเขาพังข้าวพังของคนก่อเหตุบอกว่าไม่ใช่จัดระเบียบสิ่งของภายในบ้านอืม
อืม ครับ อืม จัดครับ โอ้โฮ เละเทะเลย <chuckles> โอ้โฮ
หนักใจแทนคนในบ้าน
อืม